แต่แต่ว่าตอนนี้คุณเลกานะไม่มีการในมือเลยเลยนะครับ คุณจะหาเลเวลสองจากไหนล่ะ
มึงเลือกแต่กูจะได้เจอเองไอเกมการที่นี่มันวัดหัวกองกันแล้วแต่กูได้เจอเองแหละตายแล้ว heal trigger เฮ้ยตกใจเฮียอะไรตายสองเทมเปสไอสัตว์โดนกูเออเทมเปสเหรอแถวหน้าบุกพลังห้าหมื่นแถมยังเตะ rear guard อีกฝ่ายตับใต้กองด้วยจะบอกว่าบ่าวเวลิน่ากูลงกลับใต้กองมึงพลาดเฮียอะไรเนี่ยกูเตะโอลิก้ามึงกลับใต้กองไปได้ไอ้สัตว์เขาเขาเขาบ่นอะไรกันล่ะคะโรเบซาโรเบซาโรเบซาเทมเปส จะเปิดหัวกองสองใบเปิดทิกทิกพองตายเอาไม่ใช่เกสามกับทิกเกอร์โดนกูแน่บ่าวเวลิน่ากลับได้ไปไปกินยาไป มึงโดนกูแน่ไก่มีนมตัวเชี่ยอะไรต้องเอาตัวสามตัวมาเป็นตัวตัวเดียวปัญญาอ่อนไอ้สัตว์ เฮ้ยโดนกูทำแบบซะ อะไรวะนั่น
ฮะ
จะอ่า
ป้องกันครบ ไม่มีเซกุน่ามีบวกได้ไม่ควายก็โดนกูกาง่ายๆฮ่าฮ่าฮ่า
ไอ้เหี้ยโง่กูไม่มีตังค์ไอ้สัส
ฮิกเวฟผมให้เลย พี จี ไม่ทิ้งมือ พี จี มีความสามารถในการบอก
เฮ้ยมันหมุนเฮียเลยวะลันไซบ้า